สวัสดีครับพ้อกับบ่าวหนอมกินแซ่บอีกเช่นเคยนะพี่น้องโอ้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวหนอมได้ หอยแครงยักษ์ครับพี่น้องโอ้ยน้ำจิ้มซีฟู้ดอืมผักพี่น้องเอ้ยมากับผักงามครับพี่น้อง มาพี่น้องแซ่บน้ำกันครับผม โถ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 บักหอยแครงไงครับพี่น้อง อืมบุล่ะ อืม อันนี้บ่าวหนอมลวกสุกจักหน่อยนะพี่น้องเด้อ อืมมักไผมักมันเนาะอืม ป๊าด เอา น้ำจิ้มซีฟู้ดอุ้ย จิ้มซีฟู้ดแล้วพี่น้อง มาพี่น้องมา กูละ อืม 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 สุดยอดพี่น้อง อืม หอยแครงเนี่ยอ้วนอ้วนพี่น้อง วันนี้ขนาดอืม โอ้ยวันนี้ครับ โอ้ย มาพี่น้องไหม อืม อืม เสียบ กัดเต็งกวางแล้ว อืมพี่น้องเลย สลัดงามงาม สกวนสลัดนะพี่น้องเอ้ย อืมงามครับอืม อืม เอ้ย สลัดกันพี่น้อง <laughs> สลัดก็งามครับเออ มาพี่น้องไหม อืม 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 เต็มปากเต็มคำพี่น้องเลย อืม อืม อืมมีแล้ว โอ้ยพี่น้อง จกๆเลยพี่น้องเลย อืม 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 ตัวนี้ครับ โอ้ หาตัวยิ้มเลยพี่น้องเลย อืมหักขนาดเลย อืม ใส่กับสลัดนี่แหละ โอ้ย เผ็ดอยู่พี่น้องน้ำจิ้มซีฟู้ดมันนี่ อืม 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 สดเลยก็เลยพี่น้อง อืม อืม รสหวานพี่น้อง โอ้ ดูเดือด น้ำจิ้มเผ็ดพี่น้อง อืม สลัดก็งามครับ อืม ยังไม่เที่ยวเลยเหรอ
หก เจ็ด
มีแต่บักหอยล้วนๆเลยมั้งเนี่ย โอ้ยพี่น้องพูดละ วันดีดีครับ อ้าพูดละ วันครับ มันพี่น้องไหม อืม มีตัวอ้วนพี่น้อง อืม อุ้ย เฮ้ยพี่น้อง ของแซ่บ ตัวรวยตัวรวยสิครับ อืม อืม